สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับวันนี้กับรายการแนะนำมหาวิทยาลัยแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวของประเทศไทย ที่มีบุคลากรน้อยที่สุดในประเทศไทยนะคะ อีกสักครู่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ณมหาวิทยาลัยที่มีความยิ่งใหญ่แล้วก็ทันสมัยเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยใน International ที่เมืองนอกกันเลยทีเดียวนะฮะนั่นก็คือที่เราพูดถึงนั่นก็คือมหาวิทยาลัยทักษิณ University นั่นเองนะฮะตั้งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดสงขลานั่นเองซึ่งไม่ไกลไม่ไกลกับแหลมสมิลาที่คนต่างชาติและก็คนไทยของเราได้เที่ยวกันอย่างกว้างขวางกันเลยทีเดียว อีกสักครู่หนึ่งคุณจะได้ติดตามกับเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เป็นมหาวิทยาลัยแห่งเดียวที่มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรต่างๆนานามากมาย และมหาลัยแห่งนี้นะคะเป็นมหาลัยเก่า ซึ่งมีชื่อว่ามหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยอะไรคะทีมงานคะพวกเราอาจจะรู้กันดีศรีนครินทรวิโรฒนั่นเอง ซึ่งได้เปลี่ยนมาเป็นวิทยาเขตของภาคใต้ นั่นก็ได้ขึ้นชื่อใหม่เป็นมหาวิทยาลัยทักษิณและข้างๆเรานี้เป็นตึกหอประชุมที่ได้สร้างขึ้นมาใหม่ เป็นอาคารทรงฟอร์จูเนอร์ที่เราดูแล้วมีความคลาสสิกทันสมัยเทียบเท่ากับเมืองนอกกันเลยทีเดียว และข้างหลังของเรานี้ซูมไปได้เลยก็คืออาคารหอสมุดกลางแห่งมหาวิทยาลัยทักษิณนั่นเองนะฮะเป็นหอสมุดที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งพวกเราเองก็เพิ่งจะเกิดขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมค่ะ มหาวิทยาลัยทักษิณ